ค่ะ และในช่วงนี้ค่ะช่วงของพาณิชย์บอกข่าวนะคะ อยู่กับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิม สวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้ราคาพืชผักเป็นยังไงคะท่านพาณิชย์
ครับผมก่อนอื่นก็ราคาสินค้าเกษตร ของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ออกสู่ตลาดในช่วงนี้นะครับตอนนี้ก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝน หรือก็เรียกข้าวโพดรุ่นหนึ่งนะครับนี่ก็ เริ่มออกสู่ตลาดแล้วนะครับน่าจะประมาณ 10-20% นะครับทยอย เก็บเกี่ยวจากทางโซนล่างของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพราะว่าข้าวโพดจะแก่ไล่ขึ้นมาจากศรีเทพ วิเชียรหนองไผ่อะไรขึ้นมาจน เลยทางหล่มเก่าไปนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ชนิดฝัก 5.50 บาทถึง 5.60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับเมล็ดความชื้นสูง 30% 7.60 บาทถึง 7.80 บาท ต่อกิโลกรัมนะครับ เมล็ดแห้งความชื้น 14.5% 10.50 บาทถึง 10.80 บาท ต่อกิโลกรัมนะครับก็ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องเกษตรกร เก็บเกี่ยวผลผลิตหรือว่าหักข้าวโพดใน ให้ได้อายุนะครับก็อย่าไปหักอ่อนหรือเก็บเกี่ยวอ่อนนะครับโดยการใช้รถเกี่ยวนะครับก็ใช้รถเก็บเกี่ยวข้าวโพดโดยเฉพาะนะครับอย่าไป ใช้รถเกี่ยวข้าวเอามาเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับก็จะทำให้เกิดความเสียหาย ครับขณะเดียวกันก็ในส่วนของ <coughs> ข้าวนาปีนะครับข้าวนาปีก็อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตนะครับยังไม่มีผลผลิตออกสู่ตลาด ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี80 บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็เท่ากับเมื่อวานนะครับผักชีลาว20 บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาวราคาลงไป10 บาทนะครับเมื่อวานขึ้นมา10 บาทวันนี้ลงกลับไปที่เดิม พริกฮอตแดง50 บาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียว35 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวนะครับ ถั่วฝักยาว16 บาทต่อกิโลกรัมราคาลงไป2 บาทจากเมื่อวาน ในส่วนของผักบุ้งจีน10 บาทต่อกิโลกรัม คะน้า24 บาทต่อกิโลกรัมคะน้าขึ้นมาเยอะนะครับขึ้นมา10 บาทต่อกิโลจากเมื่อวาน กะหล่ำ5 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัมนะครับกะหล่ำขึ้นมา4 บาทจากเมื่อวานนะครับ กะหล่ำดอกเมื่อวานไม่มีผลผลิตเข้านะครับแต่วันนี้ก็มีการตั้งราคาขึ้นมาก็แสดงว่าเริ่มจะมีผลผลิตกะหล่ำดอกเข้าตลาดนะครับ12 บาทต่อกิโลกรัม ลุย10 บาทต่อกิโลกรัมนะครับลุยขึ้นมา3 บาท มะเขือเปราะ8บาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของกวางตุ้ง6บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งราคาลงไป2บาทนะครับแตงกวา12บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาราคาขยับขึ้นมา1บาทต่อกิโลนะครับ สำหรับในส่วนของ ราคาสุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์ม68บาทต่อกิโลกรัมหมูชำแหละเนื้อแดง150ถึง160บาทต่อกิโลกรัม3ชั้น160ถึง170บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสัน170ถึง180บาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของไข่ไก่นะครับ เบอร์0 4บาท80สตางค์ต่อฟองเบอร์1 4บาท60สตางค์ต่อฟองเบอร์2 4บาท30สตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์3 4บาท20สตางค์ต่อฟองก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณท่านพาณิชย์มากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ